สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูจิ้ม ในภาษาไทยง่ายจิ๊บจิ๊บ มาดูซิวันนี้ครูจิ้มจะนำเรื่องอะไรมาสอนเด็กๆกัน ไปดูกันเลยค่ะ เรื่องนี้เองนะคะ เรื่องสระโอะ เด็กๆลองพูดสิคะ สระโอะยอดเยี่ยมมากค่ะ ก่อนที่จะเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง เพื่อให้เด็กๆอ่านและเขียนสะกดคำที่ประสมด้วยสระโอะได้ จุดประสงค์ข้อที่สอง เพื่อให้เด็กๆบอกความหมายของคำที่ประสมด้วยสระโอะได้นั่นเองมาฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระโอะกันนะคะ ซน ดม ตก ตน ถม นก นม บน ผม ฝน เด็กอยากรู้ไหมคะว่าแต่ละคำสะกดว่าอย่างไร งั้นมาเรียนกันเถอะซน สะกดว่า ซอโอนอซน ดม สะกดว่า ดอโอมอดม ตก สะกดว่า ตอโอกอตก ตน สะกดว่า ตอโอนอตน ถม สะกดว่า ถอโอมอถม นก สะกดว่า นอโอกอนก นม สะกดว่า นอโอมอนม บน สะกดว่า บอโอนอบน ผม สะกดว่า ผอโอมอผม ฝน สะกดว่า ฝอโอนอฝนนั่นเองค่ะ มารู้จักความหมายของคำที่ประสมด้วยสระโอะกันนะคะ ยก หมายถึง เคลื่อนย้ายหรือเอาขึ้นให้สูงจากที่เดิม เด็กๆเห็นภาพคนยกของไหมคะ เก่งมากค่ะ นั่นคือการเคลื่อนย้าย หรือเอาของขึ้นให้สูงจากที่เดิมนะคะ ผู้หญิงถือของอยู่แล้วมีของตกลงมาที่พื้นนะคะคำว่าตกหมายถึง พลัดลง หล่นลงนะคะ ต่อไป ฝน ฝนหมายถึงน้ำที่ตกลงมาเป็นเม็ดเล็กๆจากการรวมตัวของเมฆบนฟ้า ภาพสุดท้ายคือภาพวงกลม วงกลมหมายถึง รูปวงที่กลม มีเส้นโค้งโดยรอบ มีระยะห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันทั้งหมดเลยค่ะ นี้เด็กๆได้เรียนสระโอตามจุดประสงค์การเรียนรู้กันแล้ว คุณครูอยากให้เด็กๆสรุปร่วมกันเกี่ยวกับสระโอได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ งั้นเรามาสรุปเรื่องราวเกี่ยวกับสระโอกันเลย สระโอที่เด็กๆเห็นก็คือ โอคู่กับอะใช่ไหมคะ มีโออยู่ด้านหน้าแล้วก็มีอะอยู่ด้านหลังพยัญชนะ สระโอเมื่อมีตัวสะกดรูปสระโอทั้งโอและอะจะหายไปหมดเลย ไม่ให้เด็กๆเห็นรูปสระอีกต่อไป จะยังคงอยู่แค่การอ่านออกเสียงสะกดคำเท่านั้น เช่น ตอโอกอตก ยอโอกอยก ลอโองอลง นั่นเองค่ะ คลิปนี้คุณครูหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ อย่าลืมหมั่นฝึกฝน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ